ชาน้ำผึ้งมะนาวค่ะ เริ่มที่แก้ว 16 ออนซ์กันก่อนนะคะ กดน้ำร้อนนะคะมาที่ 2 ออนซ์ค่ะ ตัวชานะคะก็จะใช้ 2 ช้อนชา เดี๋ยวเราไปทำน้ำมะนาวค่ะ น้ำผึ้งมะนาวกันค่ะเราจะใช้น้ำผึ้งนะคะอยู่ที่ 1 ออนซ์ค่ะ เชื่อมนะคะอยู่ที่ครึ่งออนซ์ค่ะ น้ำเปล่านะคะ อยู่ที่ 3 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำมะนาวนะคะ 2 ปั๊มก็แล้วกันนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทค่ะแยกชั้นกันนะคะ แก้ว 22 ออนซ์ค่ะ น้ำร้อน 2 ออนซ์หน่อยจะเพิ่มความเข้มของชาขึ้นมานิดนะคะ
3ช้อนพอดีพอดีเนาะ
น้ำผึ้งนะคะ 1.5 ออนซ์ แล้วก็ต่อด้วยน้ำเชื่อมครึ่งออนซ์ค่ะ ต่อด้วยน้ำเปล่าค่ะ 4 ออนซ์ค่ะ ต่อด้วยน้ำมะนาวค่ะต่อ 3 ปั๊มนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่น้ำแข็งนะคะ เป็นสูตรปั่นค่ะ สูตรแก้ว 16 ออนซ์ก่อนก็แล้วกัน น้ำร้อนค่ะ 2 ออนซ์เหมือนเดิม ผงชาค่ะ instant นะคะ 2 ช้อนค่ะ ใส่น้ำผึ้งมาค่ะ อยู่ที่ 1 ออนซ์ไซรัปค่ะ อยู่ที่ 1 ออนซ์ครึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ3ปั๊มนะคะ ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ ขอน้ำแข็งนะคะ 1 แก้วพูนพูน แก้ว 22 ออนซ์กันนะคะ น้ำชาเท่าเดิมนะคะ 2 ออนซ์ผงชานะคะมา 3 ช้อน ตัวน้ำผึ้งค่ะ หน่อยจะใช้อยู่ที่ 1 ออนซ์ครึ่ง เชื่อมนะคะ หน่อยจะใส่อยู่ที่ 2 ออนซ์ค่ะ น้ำมะนาวค่ะ หน่อยจะใส่อยู่ที่ 4 ปั๊มค่ะ หรือน้ำเปล่าหน่อยจะใส่มาให้ครบ 7 ออนซ์นะคะ